สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก ธานีอัดอภิสิทธิ์ น่าละอาย ยังมีหน้าบอกว่าเสียใจ นอนไม่หลับ ฝากถึงสลิ่มที่ยังไม่กลับใจ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม ที่เกาะพญาไท อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ กรุงเทพ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการนัดหมายชุมนุม นำโดยนางสาววรรณวลี ธรรมสัตยา หรือตี้พะเยา เพื่อส่งเสียงเรียกร้อง ให้หนึ่ง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ลาออกจากการเป็นนายก สอง แก้ไขรัฐธรรมนูญ และ สาม ยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยวันนี้จะมีการปราศัยในประเด็นสังคมซาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที นายอาเล็ก โชคร่มพฤกษ์ ศิลปิน นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ทำการดีดกีตาร์ร้องเพลง เราจะทำตามสัญญา ฉบับดัดแปลง และเพลงเนื้อหาต้านเผด็จการ สร้างความคึกครื้นให้ผู้ชุมนุม ได้โยกย้ายหลายบทเพลง บางส่วนได้เคาะหม้อตามจังหวะดนตรี สำหรับการชุมนุมวันนี้ ใช้เพียงเครื่องขยายเสียงขนาดเล็กสองตัวเท่านั้น เวลา สิบแปดนาฬิกา นายธานีสะสม ประชาชนรายหนึ่ง กล่าวปราศัยตอนหนึ่งว่า เหตุสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้ขึ้นเครื่องบิน บัญชาการอยู่ข้างบน เพื่อจัดการกับคนเสื้อแดง เราไม่ได้เป็นคนเผาบ้านเผาเมือง ตนคนหนึ่งที่เกือบถูกยิงตาย ที่สถาบัน เอ็น ยู เอ็น มีนักข่าวที่มาแทนนักข่าวญี่ปุ่นของรอยเตอร์ ที่ถูกยิงตายจากการสลายการชุมนุม เขาเป็นคนช่วยชีวิตผม เขามาดึงผมไปที่ฟุตบาท ถ้าไม่มีนักข่าวท่านนั้น คงไม่มีธานีสะสมในวันนี้ อยากถามแทนเขาว่า ยืนถ่ายวิดีโออยู่ทำไมต้องยิงด้วย พี่น้องเสื้อแดงเช่นกัน ทำไมต้องยิงเขา ปราบปรามด้วยกระสุนจริง ไม่เข้าใจ แต่มันเกิดขึ้นกับเรา จนเราเจ็บ แค้น แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะอำนาจอยู่ในมือเขา อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไปจับมือกับทหาร บอกว่ารัฐบาลชุดนั้นกับทหารเป็นหนึ่งเดียวกัน เราไม่มีอะไรในมือ นอกจากหนังสติ๊กในวันนี้ศาลตัดสินแล้วว่าเสื้อแดงไม่ได้เผาบ้านเผาเมือง เพราะตั้งแต่วันนั้นมา ผมขับรถไปส่งนักข่าวคนนั้น ไปราชประสงค์ ไปคลองเตย เสี่ยงแค่ไหนก็พาไป จึงอยู่ในเหตุการณ์ตลอด รู้ตลอด ผมเหมือนเป็นผู้ช่วยนักข่าวตั้งแต่วันนั้น หลังเสแดงถูกยิงตาย ถูกกระชับพื้นที่เข้ามา ไม่มีอะไรป้องกันอีก เสมือนแม่ทัพได้ตายไป ลูกน้องย่อมเสียขวัญ มีการเผาเข้ามาสี่แยกศาลาแดง รถเข้ามาทุกทิศ สลายการชุมนุมเรา จนแกนนำที่อยู่สี่แยกราชประสงค์ ไม่อยากให้มวลชนบาดเจ็บล้มตายอีกแล้ว จึงประกาศยุติ สลายการชุมนุม แกนนำเราทุกคนก็เดินไปมอบตัว ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทหารได้ยึดพื้นที่ทั้งหมด กระทั่งเซ็นทรัลเวิลด์ไม่มีคนอยู่ในนั้นแล้ว ผมกล้ายืนยัน คนเสื้อแดงได้ออกไปแล้ว แล้วเซ็นทรัลเวิลด์ที่ถูกไฟไหม้ คนที่อยู่ในนั้นคือคนเผา ไม่ใช่เสื้อแดง มาโยนความผิดให้คนเสื้อแดง ว่าเผาบ้านเผาเมือง ตนเสื้อแดงยอมรับ ตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคมที่เสแดงถูกยิงตายแล้วว่า เราเสมือนไม่มีเกราะกำบัง เพราะกาดของเสเอาเลือดเนื้อป้องกันให้เราชุมนุมอย่างสันติ มีแต่หนังสติ๊ก ไม่มีปืนแม้แต่กระบอกเดียว จนไปโทษชายชุดดำที่เป็นใครไม่รู้ จนตอนนี้รัฐบาลก็ไม่สามารถจับชายชุดดำได้เพียงคนเดียว ไปโยนความผิดให้คนเสื้อแดง น่าละอายที่สุด เราออกมาแค่ต้องการประชาธิปไตย ต้องการให้อภิสิทธิ์ยุบสภา แล้วเลือกตั้งใหม่ นอกจากไม่ยุบสภา ยังปราบปรามประชาชนอย่างเลือดเย็น ยังมีหน้าบอกว่าเสียใจ นอนไม่หลับ ถ้าสงสารคนเสื้อแดงจริง คงไม่สั่งใช้กระสุนจริงยิง จนทุกวันนี้ เก้าสิบเก้า ศพ นายธานีกล่าวและว่า ไม่ว่าคุณจะมีอำนาจใหญ่แค่ไหน มียศถาบรรดาศักดิ์มากแค่ไหน ถึงเวลาตายก็ไม่ใหญ่กว่าโรง มีอำนาจล้น เงินแม้แต่หนึ่งบาทหรือสิบบาท ก็เอาไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ผมจะโดนห้าไม้ ตราบใดที่ยังเดินไหว ไม่อยู่ในคุกก็จะไม่หยุดสู้กับเผด็จการอย่างเด็ดขาด ตั้งแต่พฤษภาธมิฬไม่เคยลืม จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ยังไม่เคยลืม มาวันนี้แม้จะยังไม่มีนองเลือด แต่รัฐบาลก็ใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาจับคนเห็นต่าง ตั้งแต่พฤษภาธมิฬ จนทุกวันนี้ไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหน ใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จัดการผู้เห็นต่างมากเท่าประยุทธ์ ก่อนจะตายสร้างความดีให้กับประชาชนได้หรือไม่ ฝากถึงสลิ่มที่ยังไม่กลับใจ อยากให้รู้ว่าบ้านเมืองนี้เป็นอย่างไร สำหรับคนที่กลับใจแล้ว เราขอปรบมือให้กำลังใจ นายธานีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ